สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บ่ายนี้สภาพอากาศบ้านเฮาสิเป็นจั่งใดไปติดตามกันค่ะ ค่ะ จากแผนที่อากาศก็สิเห็นว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมภาคอีสานตอนบน ตอนนี้ยังปกคลุมบ้านเฮาอยู่ค่ะ สิเฮ็ดให้ช่วงเช้ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมสิเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมภาคอีสานตอนบนมื้อนี้มีน้อยค่ะ สิเฮ็ดให้ช่วงบ่ายมีแดดจัดค่ะ เราไปเบิ่งภาพรวมอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ สิมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิยอดภูอยู่ระหว่าง สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดบ่ายนี้อยู่ระหว่าง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อ่า อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดเลยค่ะ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิและมหาสารคามค่ะ สามสิบสาม สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ การสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็ก เนื่องจากช่วงนี้ลมค่อนข้างอ่อนค่ะ ก็สิเฮ็ดให้การสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สะสมได้หลายอยู่ค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้สภาพอากาศบ้านเฮาก็อยู่ในการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ในช่วงเช้าก็สิมีอากาศเย็นถึงหนาว และช่วงบ่ายก็สิมีแดดร้อนค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศเย็นนี้ค่ะ ขอให้งดการเผาในที่โล่งแจ้ง ที่จะสะสมฝุ่นและสภาพอากาศที่เสียค่ะ กลับมาติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน